ค่ะ อ่าไหนๆก็แบบว่ามีคนอยากฟังเยอะแล้วเราแถมสักหน่อยไหม
ติดฝนหรือว่าชอบไปหมดคะ
อยากเอาอะไรคะทุกคน ติดฝนอ่ะไหนใครเอาติดฝนบ้างคะติดฝน
อ่าติดฝนโอเค
อ่ะชอบไปหมดชอบไปหมด
โอ้
อ่า
เฮ้ยเยอะมากนะเอาดี
นั้นเราร้องทั้งสองเพลงเลยไหมทำให้รู้ว่าติดฝนเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครยังไม่เออไม่ค่อยมีใครรู้จักก็อยากอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้นะคะเพราะว่าเป็นอีกเพลงที่เราชอบมากๆเป็นแนวใหม่ของ
รู้จักใช่
PiXXiE เราร้อง
เอาอะไรก่อนดี
ชอบไปหมดก่อนโอเค
โอเค ช่วยกันร้องได้ไหมคะท่อนฮุกนะคะโอเคนะคะใครเต้นได้เต้นด้วยกันด้วยนะคะมา หนึ่งสองสาม
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบเธอทุกอย่างชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเผื่อใจ สายตาและท่าทางฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า
อ่า ก็
จบไปแล้วกับเพลงติดเออชอบไปหมด
ชอบไปหมด
ใช่ค่ะฝาก